แก้มซ้ายหรือแก้มขวาคะที่โดนแบบจุ๊บบ่อยสุด
ทั้งหน้าแล้วฮะ
แก้มเรามันน่าหอมกว่าใคร
มีไม่ไม่มันจริงไหมที่ต้าห์อู๋ชอบหอมแก้มคุณนะคะ
ไม่แล้วเขา
เออ
เออเนี่ย
อันนี้จริงครับ
อุ๊ยเออ
เอ้า
ทำไม
แล้วเราก็ยอมเขาตลอดเลยหรือยังไง
มันมันเป็นแบบว่าให้ให้
ผม
มันยังไงเออ
กำลังใจหรือว่ามัน
ผมก็นั่งเฉยๆ
อืม
เออ
แล้วเขาก็
คุ้นชิน
เนี่ย
อ่า
ก็
อ๋อ
เออ
แก้มซ้ายหรือแก้มขวาคะที่โดนแบบจุ๊บบ่อยสุด
ทั้งหน้าแล้วฮะ
แก้มเรามันน่าหอมกว่าใคร
มีไม่ไม่โทษนะคะมี
ไม่แล้วเขา
เอฟ ซี ทางบ้านบอกไม่จริง คุณพูด overclaim
แล้วเขาชอบแกล้งผม
เออยังไง
เขาชอบแกล้งผมไอ้นี่คือเล่าให้ฟังแบบเขากินข้าวใช่ป่ะ
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็จุบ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 แล้วเขาก็
อ๋
นี่
จับคอผมเลยว่า
อ
เมนูในวันนั้นคืออะไร
อุ้ย น้ำพริกกะปิ
คือผมอิ่มเลยอะ
อ่ะ
ผมอิ่มเลยอะ
ความ เรียกได้ว่าความรักขึ้นตากันเลยทีเดียวเออ
ขึ้นเลยพี่แบบผมก็แบบ
หรอเออ
อืม
นั่นแหละฮะอะไรใหม่
อ๋อ
แล้วเราไม่มีหอมคืนเขาบ้างเหรอเราขาดทุนนะ
ๆอะไรนะครับ
เราไม่หอมคืนบ้างเราขาดทุนเออ
หอมคือเออ ไม่มี
ผมชอบแกล้งเขากลับมากกว่า
อะไรนะคะ
เออ
นี
เออ
อ่า
เอฟ ซี ทางบ้าน
อะไรนะ
เอฟ ซี จากเขาเหลียงซานบอกมาเลย
เออ
ว่าอยู่อะไปหอม